ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่องเจ็ดสีซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดโดยช่องเจ็ดนะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจ เต็มที่ วิเคราะห์อย่างเต็มที่เต็มความสามารถแล้วนะครับผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ การวิเคราะห์มวยของผมนั้นก็เป็นการวิเคราะห์แบบจริงจังและก็จริงใจกับทุกท่านนะครับนะเป็นการวิเคราะห์มวยละเอียดยิบในทุกประเด็นเลยนะครับนะเพื่อที่หวังผลในการลุ้นการเชียร์นะครับท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการลุ้นเชียร์ได้นะครับนะเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่ชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ส่งนักมวยทุกคนภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียยากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมาพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ พี เอ เค วาย โอ เค เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและก็การดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่ให้ผมมาโดยตลอดถ้าเกิดว่าผมฟันธงหลังช่างทำใบออกมาแล้วชนะ สี่ศูนย์ ไม่ว่ามวยช่องไหนก็ตามก็รับโบนัสทันทีหนึ่งกำปั้นนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับยังไม่มีตัวช่วยถ้าชอบมวยหูที่ชอบถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นมวยไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ วิเคราะห์ข้อมูลทำการบ้านให้กับสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับก่อนมวยจะชกนี่จะบอกรายละเอียดนะ ข้อมูลมวยทั้งสองฝ่ายประเภทรู้เขารู้เรานะครับเพื่อที่ให้สมาชิกได้มีข้อมูลในการไปต่อสู้ในการตัดสินใจนะครับนะภาคเองคนเดียวนะครับผมภาคเองคนเดียวนะครับก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาท รายสัปดาห์ก็สามร้อยรายวันก็สองร้อย ฟังแต่ว่าวันอาทิตย์ วันเดียวเดือนละหกร้อยบาทนะครับนะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวนะลุ้นเชียร์มวยช่องเจ็ดกันช่องเดียวมวยหูอย่างเดียวครับก็ร้อยเดียวครับคิดร้อยเดียวต่อวันนะครับต่อครั้งนะครับนะก็ได้รับความสนใจมากทีเดียวนะครับสำหรับฟังช่องเจ็ดช่องเดียวมวยหูหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการลายเสียงนะครับลายเสียงมีสองกลุ่มลายเสียงธรรมดาฟังเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็เดือนละสี่ร้อยบาทและก็ลายเสียง วี ไอ พี ฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนละเจ็ดร้อยบาททั้งสองกลุ่มก็จะมีใบเขียวให้ในกลุ่มนะครับนำมีตัวลุ้นตัวเชียร์ตัวชอบก่อนมวยชกมวยเด็ดมวยเด็ดตัวเด็ดเลือกเล่นอะไรต่างๆนี่จะลงให้ ในกลุ่มลายทุกกลุ่มนะครับ ท่านใดที่ต้องการ ติดต่อผมก็ ไอ ดี ไลน์ happyball สองศูนย์หนึ่งหก นะครับนะเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด นะครับนะต้องการใบเขียวก็เดือนละสามร้อยบาทก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับนะผมภาพมวยแบบไหนอย่างไรก็สามารถหาฟังได้ทางช่อง YouTube นะครับผมก็นำมาลงไว้ให้นะครับนะ ช่วงนี้นี่ช่องเจ็ดนี่ ก็ปล่อยให้ เข้าไปชมมวยในเวทีกัน เยอะนะครับนัดกันเยอะก็สถานการณ์ในเวทีนั้นก็เปลี่ยนไปนะครับนะมวยรองก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นเพราะฉะนั้นมวยนี่ก็จะลุ้นจะเชียร์ยากมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังผมพากย์อยู่ในเวทีการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับนะ ที่ผ่านมาวันวัน วันที่ที่ผ่านมานี่ก็ คู่ที่ห้านะครับคู่ที่ห้านี่ใครที่เข้ามาฟังฟันทองหลังช่างของผมทั้งช่องเจ็ดและก็ช่องสิบแปดก็คงจะ มีกำไรกำไรกันพอสมควรนะครับเพราะว่าผมจะ วิเคราะห์มวยคู่ที่ห้าของช่องเจ็ดไว้ให้ทุกครั้งนะครับนะเผื่อมวย ชกกันมีนอกเกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้เปรียบนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็น มาสำหรับ คลิปนี้นะครับนะผมเองก็จะวิเคราะห์มวยไว้ให้หนึ่งคู่นะครับนะก็ถือว่าเป็นคู่ที่ เสียงแตกแน่นอนนะเสียงแตกแน่นอนคู่ขี้สูสีสุดประมาณนะครับนะและก็ผมก็จะวิเคราะห์ให้โดยละเอียดยิบในทุกประเด็นนะครับฟังผมแล้วก็ไม่ต้องไปฟังของใครอีกนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลนั้นสับสนหรือว่าคิดมากนะครับนะถ้าเกิดว่ามั่นใจในตัวผมมั่นใจในข้อมูลของผมนี่ก็สามารถฟังผมนะครับนะแล้วก็ค่อยนำไปปรับใช้นะครับถ้าเกิดว่าไปฟังเยอะแยะหลายเจ้าอะไรนี่เดี๋ยวจะวุ่นวายแล้วก็จะเขาเรียกว่าการตัดสินใจนั้นเกิดความไม่แน่นอนนะครับนะผมเองไม่ฟังใครเลยครับไม่ฟังใครเลยนะข้อมูลมวยนี่ผมจะต้องวิเคราะห์เองเท่านั้นนะครับนะจะไม่เชื่อคนอื่นเลยนะครับนะใครจะมาให้มวยเด่นแบบไหนอย่างไรผมไม่เชื่อนะครับเพราะผมมั่นใจว่าผมวิเคราะห์มวยดีแล้วเช่นกันนะครับ วันนี้ก็จะวิเคราะห์มวยคู่ที่สี่เลยนะครับนะซึ่งเป็นคู่เอกของรายการช่องเจ็ดในวันนี้นะครับในนัดนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเดโชบอบริรักษ์พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดเท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงเดโชปอบริรักษ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวแต่ว่าเสียเปรียบช่วงชกเห็นชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดุดันยันห้ายกรับอาวุธของคู่ชกท้าด่วนชวนแรกตลอดเกมนะครับ อาวุธมวยหลักๆของทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ดูว่าพอใช้ได้นะครับซ้ายหน้านี่ดูว่าจะเป็นรองนะ หมัดศอกนี่ก็ถือว่าพอมีครับนะช่วงหลังนี้ก็ต่อยหมัดได้ดีขึ้นนะครับนะแล้วก็ถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะวุฒช้ากว่าเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกด้วยนะครับนะฝีมือมวยวงนอกวงนอกนี่ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกนะครับ เดินมวยก็ไม่มีอาวุธนำครับนะรับอาวุธของคู่ชกก่อนถึงตัวประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไม่ได้สู้เขาในก็ถือว่าทำได้ลูกคอตีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่แรงลึกนะและก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่าถ้าขึ้นคอได้นี่คู่ชกนี่จะแก้ไขยากเลยเพราะว่าข้อแขนนั้นจะแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะมีหมัดมีศอกออกสู้เข้าสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ในสิงห์มาวินการันตีว่าไม่เป็นสองรองใครเมื่อชกที่ช่องเจ็ดนะครับนะการันตีได้ถึงผลการแข่งขันหรือแม้ว่าอาจขึ้นไปในราคานี่อาจจะไหลต่อหน้าเดียวก็เป็นได้นะครับเพราะว่าหน้าเสือนั้นกินทางด้านฝ่ายน้ำเงินชัดเจนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเดโชปอบริรักษ์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากจังหวัดสงขลาซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับน้ำหนักปล่อยๆในหกสิบสองกิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็หนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับนับปีหกชกไปสี่ครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการชนะหนึ่งครั้งในยกที่สี่นะครับนะก็ วันนั้นนี่ผมก็อยู่ในเวทีด้วยนะครับนะคู่ชกนี่รู้สึกว่าจะเจ็บขาหรือว่าสักอย่างหนึ่งนะครับนะก็แพ้นกไปในยกที่สี่ และก็เคยแพ้คะแนนหนึ่งครั้งนะครับ ชกช่องเจ็ดมาแล้วทั้งหมดในสิบครั้งเป็นการชนะ ที่ช่องเจ็ดในห้าครั้งแล้วก็เป็นการแพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้ห้าครั้ง เป็นการแพ้นกหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเดโชนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วทั้งหมดยี่สิบห้าครั้งเคยชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสองครั้งเนื่องจากว่าเป็นมวยเข่านะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะชนะนกคู่ชกนั้นมีน้อยด้วยนะครับนะเพราะว่านักมวยไทยในส่วนมากจะไม่ค่อยแพ้เข่านะครับนะจะแพ้หมัดแพ้ศอกมากกว่าเพราะฉะนั้นมวยเข่าจะชนะนกคู่ชกยากขึ้นนะครับ แล้วก็เคยแล้วก็เคย แพ้นอกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงก็สองครั้งเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสำรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับนะสำรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าก็มวยขวาครับรูปร่างในจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บกันอาวุธของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นดูว่าจะดีกว่าพอสมควรนะครับ อาวุธมวยหลักของทางด้านฝ่ายแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่จัดจ้านนะครับหมัดศอกนี่ออกแม่นยำนะถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่วุฒว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้อมเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับเป็นมวยมีเหลี่ยมและก็มีลูกเก่งคืออ่าเย็บซ้ายเตะขวาแล้วก็หมุนวนออกนะครับนะทำเป็นชุดเลยนะเย็บซ้ายต่อยขวาอ่าเย็บซ้ายเตะขวาวนออกเย็บซ้ายเตะขวาวนออกนะครับนะลูกนี้วงนอกถือว่าทำได้ดีเลยคู่ชกนี่จะต้องเป็นตัวไล่ได้ตลอดเกมนะครับ ประกบในนี่ก็กดแขนไล่แขนนะครับนะกดแขนไล่แขนขวางหน้ายันยัดไส้เดินแทงนี่ก็ถือว่าแรงลึกนะครับนะแล้วก็ห่มตีเก่งนะ กดแขน ล็อกคอได้หมุนออกข้างห่มตีหรือว่าดึงเข้าเชือกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านของสมรักน้อยก็ถือว่าเหลี่ยมในนะเหลี่ยมในก็ดูว่าจะดีกว่าเก่าเก่าเกมครับในเรื่องของ การ เจ้าเล่ห์บนเวทีนี่จะเก่าเก่าเกมกว่านะครับ หัวจิตหัวใจก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าปัจจุบันอายุยี่สิบสามปีก็แก่กว่าสามปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรก็สูงกว่าเจ็ดเซนติเมตรนะครับนะก็ถือว่าสูงกว่าชัดเจน จากจังหวัดหนองคายนะครับน้ำหนักปล่อยๆหกสิบสี่กิโลกรัมก็ถือว่าใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าทางด้านของเดโชในสองกิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์และในชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ถือว่าเป็นน้ำหนักของทางด้านของสมรักน้อยด้วยเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงชกไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> ปีหกหกนี่ทางด้านของสมรักน้อยนี่ชกไปถึงหกครั้งนะครับนะก็ชนะสี่แพ้สองชกเวทีเมืองกรุงมาแล้วห้าสิบห้าครั้งเคยชนะนกคู่ชกในเวในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งเป็นการชนะในยกที่สามสี่มากที่สุดแต่ว่าการชนะครั้งล่าสุดของทางด้านสมรักน้อยเกิดขึ้นเมื่อวันที่หกตุลาคมหกห้านะครับก็ผ่านมาประมาณสักหนึ่งปีแล้วนะครับนะก็วันนั้นนี้ก็ชนะนกคู่ชกในยกที่สามนะครับ หลังจากที่ทางด้านของสมรักน้อยชนะนกคู่ชกแล้วก็ขึ้นชกอีกแปดครั้งนะครับนะก็ชนะหกและก็แพ้สองครั้งครับนะการแพ้นกครั้งทางแพ้นกของสมรักน้อยนี่แพ้นกในเวทีเมืองกรุงนี่สองครั้งในยกที่สามและก็ยกที่ห้านะครับการแพ้นกนัดล่าสุดของทางด้านสมรักน้อยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมหกหนึ่งนะวันนั้นนี้ก็แพ้นกไปในยกที่ห้านะครับนะหลังจากนั้นมาปีนี้ปีหกแล้วก็ห้าปีกว่าแล้วนะครับที่ทางด้านของสมรักน้อยไม่เคยแพ้นกใครอีกเลยนะครับนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของมวยคู่นี้น่าจะสู้กันยันห้ายกเพราะเป็นมวยแพ้นกยากด้วยกันทั้งคู่นะครับ <coughs> สำหรับ <coughs> สำหรับมวยคู่นี้นี่ ทางด้านของ ฝ่ายน้ำเงินสมรักน้อยนะครับนะผมเองก็ วิเคราะห์ให้โดยละเอียดเลยนะครับว่ามวยคู่นี้นี่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับนะสำหรับทางด้านของเดโช บอบริรักษ์นี่ชกช่องเจ็ดมาเยอะกว่าถึงสิบครั้งเลยเพราะว่าเคยชกมวยรอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะคุ้นเคยในเรื่องของสถานที่บริการกันเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อพิจารณาในเรื่องของเวทน้ำหนักปล่อยๆหรือว่าน้ำหนักชกประจำก็พบว่าทางด้านของ เดโชเนี่ยเพิ่งจะชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เนี่ยสองครั้งก่อนหน้านั้นจะชกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะก็ดูว่าเวทน้ำหนักนี่จะเป็นรอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ถือว่าไม่เต็มนะครับในเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็ในเรื่องของ รูปเกมการชกนะครับในรูปเกมการชกฝีมือมวยนี่ผมดูว่าวงนอกนี่ทางด้านของเดโชนั้นเป็นรองเพราะว่าอาวุธมวยนั้นวงนอกมีน้อยนะครับเป็นมวยเข่าในล้วนๆนะครับสำหรับทางด้านของเดโชเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะครับการผ่านมวยก็คนละเรื่องนะครับการผ่านมวยนะครับสำหรับทางด้านของทางด้านของเดโชนี่ที่ชนะมวยดีๆมานี่ก็ก็ดูว่ายังยังไม่เท่าไหร่นะครับนะยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชกกับมวย ส่วนมากมวยที่ทางด้านของเดโชชนะนี่จะชนะมวยเข่านะมวยเข่าด้วยกันนี่เดโชเขามีโอกาสชนะสูงเพราะว่ามีพละกำลังที่แข็งแกร่งแข็งแรงกำลังสดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเจอมวยฝีมือนี่ที่ผ่านมานะครับเจอฝีมือจัดๆฝีมือดีๆนี่ก็ดูว่าจะไปไม่เป็นนะครับนะอย่างเช่นแพ้ให้กับทางด้านของเพชรสมานนะเพชรสมานในสอนมวยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็แพ้ให้ทางด้านของบุญชนะนี่ก็ขาดลอยนะครับนะอันนี้คือมวยดีๆที่ทางด้านของ ทางด้านของ เดโชนะครับเดโชเจอมานะครับนะส่วนการชนะมวยเข่าของทางด้านของเดโช ที่ชนะมวยเข่านี่ก็ที่ชัดเจนมวยเข่าเก่งๆนี่ผมก็ดูว่ายังไม่ค่อยมี คนไหนจัดนะอย่างชนะเพชรมรกตที่ช่องเจ็ดนี่ก็เพชรมรกตก็เป็นมวยเข่าข้างเชือกนะครับไม่ใช่มวยเดินนะครับนะ ทางด้านของเพชรแสนแสบนะครับเพชรแสนแสบก็ไม่ใช่มวยเข่าที่เป็นมวยเดินนะครับนะเพราะฉะนั้น การที่ทางด้านของฝ่ายแดงการผ่านมวยนี่ผมดูว่าเป็นรองชัดเจนนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่นะครับนะก็การผ่านมวยนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับนะการผ่านมวยดีกว่าแน่นอน ทางด้านของสมรักมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่ครับเป็นมวยที่เป็นมวยเข่าที่ไม่แพ้มวยเข่าด้วยกันนะครับนะมวยเข่าที่ทางด้านของสมรักชนะมานี่ก็อย่างเช่นชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับนะชยะ ชนะชนะชยกรพอหลักบุญนะครับนะชนะยอดอีสานรถสวนจ่าเจตชนะเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามหรือว่าชนะเพชรไทยแลนด์ประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นมวยที่สมรักน้อยชนะมานี่เป็นมวยเข่าดีๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนมวยที่ทางด้านของสมรักสมรักน้อยแพ้นี่ก็จะแพ้มวยที่ ฝีมือมวยดีกว่านะครับเป็นมวยฝีมือนะที่ไม่ใช่มวยเข่านะอย่างเช่นแพ้คะแนนชายล่านะครับนะชายล่านี่ก็ต้องถือว่าทางด้านของ เทโชเนี่ย ไม่สามารถที่จะชกกับชายล่าได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะช่วงไหนตอนไหนก็ตามนะครับนะ แพ้คะแนนให้คมตักนะครับนะเดโชกับคมตักนี่คนละเรื่องนะครับนะต่อน้ำหนักแค่ไหนก็สู้คมตักไม่ได้นะครับนะหรือแม้กระทั่งแพ้ให้กับทางด้านของก้องธรณีสอสมหมายซึ่งเป็นดาวเด่นดาวดังรายการมวยวันลุมพินีนี่ทางด้านของเดโชก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับนะเพราะนักมวยที่ทางด้านสมรักน้อยแพ้เนี่ยทางด้านของเดโชไม่สามารถที่จะสู้ได้ทั้งนั้นนะครับนะก็ถือว่ายังไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นการผ่านมวยนี่ผมดูว่าทางด้านของสมรักน้อยจะดีกว่า มาดูในเรื่องของพิกัดน้ำหนักครับทางด้านของ สมรักน้อยนี่จะใหญ่กว่าสูงยาวกว่านะครับนะสูงกว่าเจ็ดเซนติเมตรนะแล้วก็น้ำหนักไปปล่อยนี่ก็ หกสิบสี่ หกสิบห้ากิโลกรัมก็ใหญ่กว่า สองถึงสาม กิโลกรัมนะเวทหนักชกประจำก็ชกเวทอยู่ใหญ่กว่าด้วยนะครับนะแล้วก็ ในเรื่องของในเรื่องของ น้ำหนักเต็มเขาเรียกว่าน้ำหนักเต็มเวทนะครับนะทางด้านของ ทางด้านของสมรักน้อยเนี่ยชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบหก ร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยมาแล้วแปดไฟต์ติดต่อกันนะครับนะส่วนทางด้านของ เดโชเพิ่งจะชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไปสองครั้งสองนัดล่าสุดนี่เองนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเวทพิกัดเต็มเวทหรือว่าเวทใหญ่กว่านี่ในเรื่องของน้ำหนักตัวนี่ทางด้านของสมรักได้เปรียบนะครับนะ <coughs> ทีนี้สมรักเนี่ยเป็นมวยที่ไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดมาก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นบรรยากาศหน้าเสือจะเป็นรองนะครับนะหน้าเสือนี่เป็นรองนะครับเพราะว่าเจอกับมวยหน้าเสือดีอย่างสิงห์มาวินนะครับแล้วก็ เกมการชกกลางวันจะมีผลหรือไม่นะครับนะที่ผ่านมาในทางด้านของเพชรยินดีมาชกที่ช่องเจ็ดนี่ไม่เคยชนะเลยเนื่องจากว่า พอปลายยกสี่นี่ก็จะยุบจะย่นนะครับนะทางด้านของสมรักน้อย ชกประมาณสักสี่โมงเย็นนะ ผมคิดว่ามวยค่ายเพชรยินดี มวยเพชรยินดีมาช่องเจ็ดมาน้ำหนักเป๊ะทุกคน มาถึงก็ชั่งน้ำหนักเสร็จกลับเลยนะครับนะก็คงจะฟื้นผมอ่านว่าน่าจะฟื้นนะเพราะว่าตัวนี้ใหญ่กว่าชัดเจน อย่างน้อยๆนี่ฝีมือมวยวงนอกดีกว่าผมเชื่อว่า สามยกเนี่ยเดโชไม่น่าที่จะขึ้นคอทางด้านของสมรักน้อยได้นะครับเพราะสมรักน้อยเป็นมวยที่ไม่ยอมให้ใครขึ้นคอได้ง่ายๆนะครับนะมีแม้แต่กระทั่งโยธินนะครับนายโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนี่แหละนายชกกับสมรักน้อยนี่กว่าจะกินได้นี่ก็ปลายปลายยกสี่เพราะว่าสามยกก็ขึ้นคอไม่ได้นะครับนายโยธินเก่งกว่าเดโชมากมายนะครับนายยังขึ้นคอสมรักสมรักยากเลยนะครับนะผมก็เลยอ่านว่าสามยกนี่เดโชไม่น่าจะขึ้นคอสมรักได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทางด้านของเดโชจะชนะม้วนเดียวขึ้นไปแล้วนำตั้งแต่ เริ่มชกยกหนึ่งยันหมดยกสุดท้ายเป็นเรื่องยากนะครับนะเป็นเรื่องยากนะครับแม้ว่าบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ต่างๆนี่จะจะไล่ต่อเหมือนคู่ทางด้านของพลเสน่ห์ แต่ผมก็ยังอ่านว่าในเรื่องของฝีมือมวยเป็นรองทางด้านฝ่ายสมรักน้อยเยอะนะครับกระดูกมวยวงมวยการผ่านมวยเป็นรองฝีมือมวยวงนอกเป็นรองวงในก็ดูว่ายังไม่กินนะครับนะวงในในลูกไล่แขนลูกขวางหน้านี่แล้วก็ลูกห่มข้างเชือกหรือว่าคือทางด้านของเดโชเนี่ยขวางอย่างเดียวตื้อทื่อๆเลยเดินเข้าไปทื่อๆนะครับนะไม่มีอาวุธนำเพราะฉะนั้นผมก็เลยอ่านว่าขวางยากนะครับขวางยากนะครับ <coughs> สำหรับมวยคู่นี้นะครับนะกระแสอะไรต่างๆก็คงจะอยู่ที่ทางด้านของเดโชทั้งหมดแต่สำหรับผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็วิเคราะห์มาโดยละเอียดเช่นนี้แล้วก็ขอสวนเกจิอาจารย์ทุกสำนักทั่วประเทศนะครับนะคู่นี้นี่ผมชอบน้ำเงินนะครับผมชอบน้ำเงินดูว่ามวยขึ้นไปนี่ใส่น้ำเงินได้ทันทีนะครับนะโอกาสที่จะแพ้นอกภายในสามยกเป็นเรื่องยากโอกาสที่จะแพ้ม้วนเดียวจบก็เป็นเรื่องยากเช่นกันเพราะว่าฝีมือวงนอกเหนือกว่าเยอะนั่นเองนะครับนะที่ต่อที่ที่ต่อที่หนักต่อหนักหมดต่อหมดเหนื่อยต่อเหนื่อยนะครับนะทางด้านของสมรักน้อยอาวุธมวยหนักแรงกว่าผ่านของหนักของแข็งของแรงมาเยอะกว่ากระดูกมวยบมวยการผ่านมวยคู่ชกที่เก่งกว่า ทางด้านของเดโชเยอะนะครับนะผมเชื่อว่าอาวุธมวยของเดโชไม่น่าจะทำให้ทางด้านของสมรักนะสมรักน้อย ยุบย่นหรือว่าเหี่ยวปลายในยกท้ายๆได้นะครับเพราะการป้องกันตัวของสมรักน้อยนั้นดีกว่าทางด้านของเดโชนะครับนะเดโชเป็นมวยไม่มีเหลี่ยมสมรักน้อยเป็นมวยที่มีเหลี่ยมจัดจ้านทั้งนอกทั้งในนะครับนะโอกาสที่เดโชจะม้วนเดียวจบเป็นเรื่องยาก โอกาสที่เดโชชนะได้จะต้องให้ทางด้านของสมรักน้อยแพ้ภัยตัวเองก็คือยุบ ในยกท้ายๆนะครับนะฟันธงหลักชี้ตัวชอบก่อนช่างผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับนะท่านใดที่ชอบมวยกระแสหรือว่ามวยหน้าเสือก็สามารถที่จะเข้าเดโชได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ชอบตามผมมั่นใจการวิเคราะห์มวยของผมก็ลุ้นเชียร์สมรักน้อยกันผมเชื่อว่าน่าจะมีราคาให้ออกตัวได้นะครับนะสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งนี่มีราคาดีๆก็ออกตัวกันไปนะครับนะก็ มวยคู่นี้นะครับนะถึงจะยังไงก็ตามครับนะผมเองก็ไม่เปลี่ยนใจนะครับนะไม่เปลี่ยนใจให้ดูวันชั่งด้วยนะครับว่าทางด้านเดโชมาเกินสองปอนด์หรือไม่นะครับนะเพราะว่าถ้าทางด้านเดโชมาน้ำหนักเป๊ะยิ่งเสียเปรียบเข้าไปใหญ่เพราะว่าเวทน้ำหนักปกตินี่จะเป็นรองนะเวทน้ำหนักปล่อยๆนี่เป็นรองสองกิโลนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านของเดโชจะต้องมาเกิน สองสาม ปอนด์เพื่อที่จะมาลดหน้าตาชั่งนะครับส่วนทางด้านของสมรักน้อยเพชรยินดีมาน้ำหนักเป๊ะทุกคนนะครับนะก็คงจะคุมน้ำหนักไปมาเป็นอย่างดีชั่งเสร็จกลับบ้านก่อนส่วนทางด้านของเดโชก็คงจะวิ่งลดกันอยู่อีกประมาณสักสองชั่วโมงนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าของผมนะครับ มวยจะผิดจะถูกแบบไหนอย่างไรตอนนี้สถานการณ์ในเวทีช่องเจ็ดนี่การลุ้นเชียร์มวยนั้นยากมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีท่านผู้ชมในเวทีเยอะนะครับนะเข้าชมกันเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้น ถ้าฟังผมนี่ก็โอกาสที่จะเสียเปรียบก็มีน้อยเพราะว่ามีข้อมูลละเอียดแบบนี้ให้กับสมาชิกได้ลุ้นได้เชียร์ได้ฟังได้ตัดสินใจทุกคู่นะครับนะการันตีว่าผมนี่วิเคราะห์มวยก่อนชกทุกคู่รู้ทรงนักมวยทุกคนนะครับภาคมวยด้วยสมองสมาชิกเสียญาตินะครับนะช่วงนี้ก็สนใจ ทักกันเข้ามาเยอะเลยครับนะที่จะฟังผมภาคมวยนะครับนะถ้ายังไงก็สามารถที่จะติดต่อกันมาได้ชอบแบบไหนอย่างไรก็จัด กันไปตามที่ท่านชอบได้เลยนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ